นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญพร บุญพารวยเนาะทีมงาน
ครับบุญพารวยครับผม
และทีมงานเนาะสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
โอ้ว่าจังไดคือมาฮอดทางพี่เนาะทางฝั่งโขงเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ก็มาหาตามหาตัวเลขตัวเบอร์ฝากต้อนพ่อพี่น้อง FC เฮานี่ล่ะ
ตัวเลข
พอดีมาไทยร่างทรงเพิ่นวังหนึ่งหั่น ก็เลยลวงมาหาอาจารย์พี่ว่าอยู่ใกล้กันแล้วก็เลยลวงมาหาอาจารย์นำ
จ้า
เพราะว่าอาจารย์มาธุระทั้งพี่ก็เลย มาลวงมาหาอาจารย์มาขอตัวเลขตัวเบอร์ตัวเลขแนวทางตัวเนาะ
ตัวเลขก็เคยมาหม่องที่เขาเจ้าส่งอยู่หั่นนะ
ครับผม
เออเคยมานอนอยู่ มานอนเนี่ยมานั่งเอาอยู่นี่ล่ะประจำอยู่แต่ก่อนก็ได้
ครับผม
มาอยู่นี่ล่ะประจำ มาแวะเอาอยู่นี่ล่ะ
ฮู้นำเพิ่นบ่ว่า เพิ่นถืกมา10กว่างวดแล้วอาจารย์ฮู้นำเพิ่นบ่หม่องนี้
ก็ รู้สึกว่าก็พ่อข่าวๆอยู่หั่นนะ
ได้ยินอยู่บ่
ได้ยินอยู่ได้ยินชื่อเสียงอยู่ เขาเจ้าก็ถืกมาเป็น10งวดพุ่นล่ะ
ครับผม
งวดว่าหั่นเขาเจ้าก็เข้าตัวไอ้89ตัวว่าหั่น
โอ้เข้า89เลยบ่อาจารย์เข้า
89
เข้าตรงๆเลยบ่อาจารย์
แม่นเข้า89แต่ว่าผู้ส่งก็ให้ถูกอยู่
เออ
แล้วก็ให้ เลข14กลายเป็น64เฮาบ่เฮาเบิ่งบ่อันนั้นน่ะนะบ่ง่ายๆซะเพิ่นก็เขียนให้อยู่ ไปขายเลข
ระหว่างเลข1กับเลข6มันหมุนไป
มันหมุน
เลขไทยแม่นบ่อาจารย์
แม่นมันหมุนหัวสีอันใหญ่ๆแน่จักหน่อย
ครับผม ระหว่าง14กับ64นี่ มันอันเดียวกันโลดดิ
อันเดียวกัน
เลขไทยนะครับผมบ่แม่นกันคันปิ้นหัวหนึ่งนี่มันสิเป็น6อาราบิกกันบ่ล่ะมันสิเป็นซั่น ครับ
โอ้แต่ว่าก็มานี่ก็ เคยมันนั่งอยู่หั่นนะ
ครับผม
อยู่แถวทั้งพี่ล่ะ แต่ว่าก็เคยนิมิตอยู่
ครับ
นี่ล่ะก็เพิ่นก็ว่าอยู่นี่ล่ะเพิ่นผู้เพิ่นอยู่ภูมิอยู่นี่เพิ่นก็ว่า เพิ่นอยู่นี่ประมาณ3,090ปีนี่ล่ะ
โอ้เพิ่นวางซั่น
วางซั่น
3,090ปี
แม่น
มันแม่นเพิ่นให้เลขบ่ปู่
ก็จักแล้วอันนี้ก็บ่ คักใจเขาได้หรอก
ครับผม
หรือว่าจังได๋คนมีโชค
โอ้ยผมก็ว่ามันเพิ่นให้เลขคักๆแหล้ว
เนาะคันเป็นช่วงนี้เนาะ
3,090ปีนี่ที่
3,090
เอาอันเมื่อวานนี่มี FC โทรมาหาผมเพิ่นว่าสิเข้ามาหาอาจารย์มาฮอดบ่
อ๋อเข้ามาแล้ว
เนาะ
เข้ามาแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
อืม
เขาเจ้าอัน
ครับเพิ่นมาเฮ็ดหยังล่ะเรื่องเฮ็ด
อ๋อ โอ้ยคันเว้ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวหลายจังซี่นะ
โอ้
โอ้ง่ายๆคือ
บ่แม่นเขาเจ้ามาเสริมดวงเสริม
มาเสริมดวงแล้วก็หมาเหี่ยวใส่
ห้วย
ไปใส่บาตรเพิ่นว่าไปใส่บาตรยามมื้อเช้า วันนี้คนก็หลายๆหมาก็มาเหี่ยวใส่เพิ่นเพิ่นว่าน่ะ
คนนั่งอยู่นี่หมามาเหี่ยวใส่
แม่น
ห้วย
มาจังได๋คือจังได๋เนาะว่านี่
อ๋อก็ถึงข้าวซวยเนาะคันคนบ่ซวยอีดีก็เพิ่นก็บ่เหี่ยวใส่ที่หมาน่ะ
บ่เหี่ยวใส่
ผมก็เคยได้ยินนี่ล่ะ
หมาเหี่ยว
แต่ว่าผมก็เคยถือกอยู่หมาเหี่ยวใส่น่ะ
เออ
ตะกี้มักอุ้มหมาน้อยหมาน้อยมันเหี่ยวใส่น่ะ
ซวยเบิดปีดิ มันไปคั่นท้องมันบ่เนาะมันนักกะเนี่ยมันยังเหี่ยวใส่
หมาเหี่ยวใส่ เอาไอ้หมาเหี่ยวใส่นี่ถือว่าซวยบ่อาจารย์
ถือว่าซวย ซวยทั้งปีล่ะครับ
หมายถึงหมาใหญ่มาแหย่งขาเหี่ยวใส่นี่
แม่น ลาวใส่บาตร ลาวบอกว่าลาวใส่บาตรยามมื้อเช้า อันนี้คนก็ใส่นำกันหลายๆ นี่ล่ะ
ครับ
หมาจั่งใดแล่นมา มาเหี่ยวใส่โลด
โอ้
แข้งข้างใส่ละแง่งโลดซั่นนะ
ก็จังไรเนาะ หมาก็ได้
จังหวะ
นั่นแหละ ก็เลยเฮ็ดเวียกให้ลาวอะนะ
ผมก็เคยได้ยิน
โอ้
เฮ็ดเวียกให้ลาว
เฮ็ดแต่งแก้บ่ครับอาจารย์
ก็สวดรดน้ำมนต์ให้ แล้วก็
เสริมดวง เสริมบารมี
เสริมดวง เปิดทรัพย์เปิดหยังซี้นะ
โอ้โห ให้ลาว โอ้ อาจารย์รับเปิด ไอ้เฮ็ด เปิดรับเปิดทรัพย์เปิดหยังนำบ่อาจารย์
โอ้ย ก็อย่าว่าดอก
<laughs>
อย่าเว้าไปหลาย
บ่
ที่ผมขอมาหาพระอาจารย์
บ่
ตั้งแต่งวดที่ผ่านมา
บ่
พระอาจารย์บอกไว้ว่า อย่าเว้าไป
อย่าเว้าไป คนที่เข้ามาหลาย มันสิบ่ได้เซามีแฮง
<laughs> บ่ มันเป็นเรื่องที่ว่า คือการที่จะเฮ็ดเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งนี่ใช้พลังบ่ธรรมดา
โอ้
บ่แม่นว่าจะเฮ็ดได้ตลอด อันนี้ต้องเข้าใจเด้
โอ้ ครับผม คันบ่แม่นผู้ฮู้จักจิตใกล้อีหยังจังซี่ก็บ่ได้เฮ็ดให้เนาะ อันนี้ก็ว่าเพิ่นมาแต่ไกลเลยเฮ็ดให้เพิ่นซะบ่ว่านี่อาจารย์
จ้า มาแต่ไกล มาแต่สกลพุ้นนะ
โอ้ เพิ่นโทรหาผมอยู่ว่าเบอร์อาจารย์จังได๋ อยากเข้าไปเปิดดวงเปิดหยังนำอาจารย์เด้ ว่าซั่น ผมก็เลยว่า โอ้ย เดี๋ยวตนซาดลาวเนาะ ลาวว่า ซวยมาคักแน่ บ่เคยถืกเลขถืกเบอร์อิหยัง ลาวก็เว้าสู่ฟังนะ ก็เลยบอกว่า เอา ก็ลองไปรดน้ำมนต์อีหยังเบิ่งเปียง คาเทียมันดีขึ้น ชีวิตดีขึ้นซั่นดอก จักสิไปอาจารย์ใดว่าซั่น บ่เอิ้นวัด แต่ว่าจักสิไปอาจารย์ใด
ครับ เพิ่นบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จัก
ครับ
ก็เลยผมฮู้จักอยู่หม่องหนึ่งเด้อว่าซั่นดอกว่า
ครับ
ลองไปหาเพิ่นเบิ่งว่าซั่น ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็นั่นอยู่ตัวว่าซั่น เอ้า เว้าไปเว้ามาก็เลยสิยาวเนาะ ลืม เอามาถามเรื่องเลขอาจารย์นี่ กำลังสิเว้าไปเรื่องใหม่
<laughs> เรื่องเลขเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะ
เนาะ
ตามอายุ ครับ จังซี่ล่ะ 3,090 ปี ว่าจังซี่ล่ะ
เพิ่นว่า 3,090 ปี
ครับ
เพิ่นว่าเอาไว้นำในเด้ออีกสองตัวว่าซั่น เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ ย่างมา เพิ่นน่ะบอกอีกทีหนึ่ง บอกว่าสองตัวเอาไว้นำในเด้อ 38 ว่าซั่น
38
เออ
เอ้า เขียนแต่แม่ทีมงานเฮาก็ได้ คันว่าจังซั่น
ว่าจังซี่ล่ะ
สองตัวได้ 38
แม่น สองตัวนำในเด้อ 38
เอาง่ายๆว่า 3090 นี่ แล้วก็ยังไม่มี 38 อีก
ครับ แต่ว่า 3090 นี่เพิ่นอาจจะตั้งใจจะบอกอายุเพิ่นอีหลีก็ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวเลขอยู่ดิ
เป็นตัวเนาะ
ครับ
3 กับ 0 กับ 9 กับ 0 นี่มันก็สิบ่เป็นตัวเลข เขาสิเอิ้นอีหยังบุนี่
<laughs> เป็นตัวเลขอยู่คือกันเนาะ แต่ว่าอันที่เพิ่นบอกจริงๆว่าเอาไว้นำในเด้อหั่น 38
อาจารย์คิดว่าตัวใดสิเป็นตัวเลขบัดเพิ่นบอกอายุเฮ้ยสิเป็น
คิดว่าที่บอก
เพิ่นเลขฝากเพิ่น
ก็เพิ่นก็บอกว่าก็เป็นเลขเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นอยู่มาโดนแล้วสินะ
เพิ่นเฮ้ยที่เพิ่นให้เป็นบางๆให้เป็นปัญหาไปสมบัติ
บ่แล้วก็เป็นตัวเลขล่ะคันมันเฮาซื้อเฮาก็ซื้อ090หล่นล่ะ
090เลยบ่อาจารย์ห้ามเลย
เอาเลยห้ามโลด
บ่
โอ้ตัดสามถิ่ม
ตัดสามถิ่มบ่อาจารย์
ตัด 3ก็ได้หรือว่าผู้ใดมาเก่าใส่30ก็บ่เป็นหยัง
309องค์สิบ่อาจารย์
แม่
เนี่ย
หรือว่าสิ3039ก็ได้
โอ้
มันก็ได้เบิดจังซี่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ในเลข4ตัวที่เพิ่นให้มานี่ให้ตัดเป็น3ตัวได้ตามสบาย
แม่น
ผู้ใดที่มักเอาได้ไปซับใส่
แต่ว่าส่วนที่มากก็คือว่าก็คือนั่นล่ะ090น่ะ
ครับ
โอ้นี่คือ
มัก
ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะครับเนาะ
เป็น090เนาะ
แม่น
คันแม่นผู้ขานี่ให้หัวล้านลื่นคู่จักบาทได้เด้ออาจารย์
อ๋อ
ให้หัวล้านลื่นอาจารย์จักบาทได้เด้อ
จ้าบ่เป็นหยังดอก
ผมสิตัด0ถิ่มมันนึง
ตัดศูนย์ถิ่มอันนึงเหลือ3
309แล้วเนาะ
309
ครับผมคันแม่นผมว่า
จังซั่นก็ได้
ครับผมแต่เพราะว่าศูนย์มันหลายตัวโพดนะ
ครับ
เนาะ
จักแล้วผู้เพิ่นอยากได้รถบีอัพนั่นเป็นเบอร์เด้เบอร์4โตเด้ผมบอกว่า3090เดี๋ยวก็ได้รถบีอัพคันนึงเด้มันมีเบอร์ขายเด้ครับเลข4โต
เบอร์รถปิกอัพน่ะ
แม่น
โอ้เขาเจ้ามาเฮ็ดเบอร์รถปิกอัพที่บ่อาจารย์
แม่น
อยู่ทางไหนเนาะมานี่
เขาขายแถวชลบุรีเขาก็ขายกันเต็ม
เคยได้ยินแต่เบอร์ห้องไหมครับอาจารย์
เบอร์รถจะมี
เบอร์รถก็มีบ่
แต่ว่าเป็น4ตัวเพราะว่ามันราคา
เป็น 4โต
รถมันราคาแพงกว่า
โอ้ยต่อไปสิบ่มีฮอดเบอร์บ้านเบอร์อพาร์ตเมนต์พุ่นบ่เนาะ
มีเบิดตัว
เบอร์บ้านมีแล้วค่ะ
สมมุติว่า
เบอร์บ้านได้1 ล้านค่ะ
เบอร์ท่องเด้อยินบ่เบอร์ท่องนี่เพิ่นสิขายเบอร์ละ100แม่นบ่
ครับ
คันว่าเป็นเบอร์ปิกอัพเพิ่นขายเบอร์ละแสน สิแพงขึ้นมาอีกเพราะว่าปิกอัพมันแพงกว่าท่อง
บ่นี่มันขาย250นี่
บ่
เบอร์นึง
โอ้
ก็บ่แพงนี่เบอร์ละ200นี่มัน
ค่ะ200
ว่า
ประมาณนี้
ถ้าบ้านก็220
นั่นแหละ
แต่ว่าเป็นตัวเลขสี่ตัวบ่
ตัวเลข4โต
เลขที่ตัวก็ขายได้หลายใบ
โอ้ยก็เข้ายากเนาะ
หรือเพิ่นเชียวมาแลกรถเบียบก็บ่รู้จักบ่
โอ้
ก็เป็นไปได้เนาะ
ก็เป็นเลขไงเฮาคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
รัฐบาลไทย
โอ้ยผมก็ซื้อเป็นแต่ลอตเตอรี่ท่านแล้วครับอาจารย์อันนั้นก็บ่เคยซื้ออีกเทื่อ
โอ้เบอร์ละ250นึงว่าที่อาจารย์
จ้า
โอ้พอดีผมสิออกเบอร์ปิกอัพอยู่คันหนึงว่ามีเคียงจอดไว้อยู่ข้างเฮียน
เอาไว้เฮ็ดจับเบอร์เลย
จะเอามาจับเบอร์เลยให้เขาเจ้าไปปลูกสะระเนี่ย
เอาไปซื้อเครื่องใส่เอา
ซื้อเคียงสิเอา เอาก็สรุปตัวให้ว่าเพื่อนตัวเลขอาจารย์ก็ชัดเจนแล้วตัวกันวางสันเนาะ
แม่นครับ
ตัวสองตัวเป็นหยังก่อนอาจารย์ครับผม
สองตัวกับ38
ใช่ไหมคะ
สองตัว38
จ้ะ
สรุปทุกตัวที่พูดเลย
ใช่ก่อน
ใช่ค่ะใช่ไหมคะ
ผม
บุญพารวย
มันสีลายเพราะว่าก็เขียนแต่เทิงๆนี่ครับทั้งล่าง
38พอแล้ว
เออตอนนั้นน่ะ
มันจะเป็นเลขหลาย
เอออันนั้นเพื่อนสิไปจับเอาดอกคัน
งั้นหนูก็ต้องเขียนใหม่อะคะ
เขียนชั่วอันไรมันก็หลายตัวเลข
อ๋อค่ะเขียนใหม่ค่ะ
อย่างนั้นเขาเขียนน้องพายมาตัดแปะเอาก็ได้
ครับผม
ครับ
โอเคเดี๋ยวค่อย
เป็นยังไงเนาะพากันสำบายดีอยู่บ่
สบายดีอยู่อาจารย์
พออยู่พอกินอยู่แล้วเนาะ
ครับผมว่าเพิ่นพ่ออยู่กับพ่ออยู่อยู่พ่อกินกะลังมือกะได้กินปนคือหมูนี่แหละ
ก็ฝากถึง FC นะกดไลค์กดแชร์เพิ่นนำแน่เนาะบุญพารวยกดหลายๆนะก็ได้ค่าน้ำมันรถกันแน่งสินะ
ครับผม
แล้วก็ทีมงานนำสินะ
ครับ
เบิ่งแต่ละคนก็ส่งแห้งๆลงเลยเนาะลางเทื่อคันบ่กดให้มันก็สิแห้งลงเรื่อยๆอยู่เนาะ
แห้งลงเรื่อยๆเลยอาจารย์
สร้างกับสร้างทางสร้างกับพึ่งผ้าอาศัยกันจังซี่ล่ะเนาะ
ครับผม
จังว่างวดนี้หือสิแหงเขาเก่าบ่จักครับพระอาจารย์ เพราะว่า30ขนาดแม่อีกแม่ยังมี30มาอีกอยู่นี่
30มาอีกแล้วนี่
ผมก็กำลังนั่งคิดอยู่ <laughs> คันได้ยินมาก็อยากให้วันนี้
หูติ่งยิดเลยพอดีว่า30หูติ่งยุดเลยคนมีโชค
ขนลุกสู้เลยนะ
ครับ
สะดุ้งอะนะไอ้ว่าตัวนี้เราเลข30มาเลยตอนนี้คือถึงกับสะดุ้งอะถึงขั้นว่าอาจจะออกอาการภาวะได้นะ
สามงวดเนาะตามมา
ผมหาแล้ว
ห้าแล้วบ่
หาแล้ว
03นี่
30หางวดแล้วครับ
ค่ะอีงวดนี้ล่ะการอาจารย์ได้เว้าคักปานนั้นว่ามันสินั่นอยู่แล้ววันที่เข้าอยู่แล้วเนาะก็มีเลยก็ธรรมดาเลยกันก็มีเข้ามีผิดอย่าไปซีเรียสมันต่องวดนี่ก็30มาอีกแล้วนี่ก็เทื่อนอีกจัก30,000คือเก่า งวดนี้ก็ได้งวดก่อนก็30,000งวดนี้ก็อีกจัก30,000แน่สิเป็นหยังเนาะ
คันตามก็ตามตัวบ่เป็นหยังดอกเนาะเฮาได้ตามแล้วเนาะ
ครับผม
ตามเอาซะ
งวดนี้งวดสิมาอันบ่อาจารย์
แม่นงวดนี้ล่ะ
1 ธันวา
แม่นเพราะว่ามันสิสิ้นปีแล้วเด้
ครับผมมันถึงเวลาแล้ว ครับอ่ะตัวเลขก็ชัดเจนแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
วันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้ตัวเพิ่นก็สิได้ไปพักผ่อนตัว
ครับผม
สาธุสาธุ
หมู่เฮาก็ได้
เจริญพรเด้อ
ครับผม
สาธุ